สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านเซียนส่องดาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดเซียนส่องดาว งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเซียนส่องดาวให้ สามแปด ล่างเข้าตรงๆนะคะคุณผู้ชม บนนะคะให้วิ่งหนึ่งกับสองมาด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เอามือนี้มาชมกันต่อเนาะคะว่าเซียนส่องดาวจะเดินทางให้ตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อได้โชคน้ำกันเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
เจอเด็กอ้วนเลยไม่มาไม่เจอน้องนิชาคนน่ารักเลยมาเปิดไฟดูครับเส้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเปิดไฟเดี๋ยววะแจกหน่อยแจกแจกหน่อย
ว่าสิไปตัดอ้อยเขาเจ้าโทรมาไปสีเขาเอาเข้ากันเราซ้ำ
อ่า เอาเข้าคือเราแล้วไปใส่
ครับ
เอามือนี้มาทำชมกับมีน้ำใจไม่เสี้ยนพนน้ำอยู่นะเบาเท่าประมาณดอก
ครับ
แต่ว่าเป็นค่ามึกค่าปากกาค่ากาแฟ
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับเออเล็กๆน้อยๆนะครับให้น้ำใจ
ว่าได้เอาเตี้ยวเนี่ย
โว้ยจังว่าเซียนส่องดาวบอกคักบอกแน่นี่เอาจังว่าเบาเท่ากันเลียใจอยู่
ครับ
ตรงกันหลายเซียนหลายสำนักนี่เอาเซียนส่องดาวจับขึ้นให้ผมนะครับเออนี่ครับผมเพิ่นวงตั้งแต่ตอนวันนั้นเนาะ
ครับ
เออเพิ่นให้สามแปดเม็ดเดียวนี่ครับเดี๋ยวผมจับกันได้ครับผมเออนี่ครับสามแปดตรงๆล่างปาดวงให้คักอืมขันเขาห้องกระโซ่เพิ่นโดนๆกันครับผม
<laughs>
<laughs> เอานะพี่น้อง
อ่ะ
ถ้าเขากระโซ่เนี่ยอันนี้มาหาเส้นซองดาวเพิ่นให้ล่างก่อนครับตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ชุดล่างก่อนเน้นเพิ่นมาวงเลยสามแปดหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะโค้งสุดท้ายมาให้เพิ่นให้ชุดบนชุดบนก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเห็นบ่ชุดบนเพิ่นน่ะวิ่งบนหนึ่งกับสองเสียแต่ว่าบ่ได้จับกูเนาะเลขวิ่งไหมเออล่างฟันเลขวิ่งสามอืมวิ่งล่างสามเน้นเลยสามแปดเม็ดเดียวบนเลขวิ่งหนึ่งกับสองกอดคอกันมาสองหนึ่งอ่าเห็นความแม่นเห็นความนั่นแล้ว เอฟ ซี ว่าอืมเอาตองวัดเลยนะครับนะเออพอต้องดีรอบพอดีที่จริงเพิ่นก็มีงานเยอะครับผู้ชมนี่ก็นัดเพิ่นไว้บ่ายโมงแต่ว่าบ่าวสาวก็จะมาฮอดกับบ่ายสามแล้ว
ครับ
<laughs> อ่าเอานะครับเพิ่นก็อยู่ท่าขอบคุณเซียนเซียนส่องดาวหลายๆพี่น้องอืมหมู่บ้านบ่ได้มากันได้มาก็จะได้พอน้องนิชานะครับท่านผู้ชมหมู่บ้านเพิ่นว่าอยู่กับอยู่กับร้านเพิ่นเมื่อบ่ครับว่านน่ะ
ครับอยู่กับหลานเบิดมื้อ
อืมไม่เจอเด็กอ้วนเลยวันนี้อืมรอบหน้าท่านผู้ชมรอบหน้าจะได้มาใหม่อยู่
อืม
อืมย่อยยักกันครับผมอืม ชุดใดก่อนครับ
เอาสุดล่างก่อนเนาะ
แมนครับผมชุดล่างพ่อได้ไปหาหยิบหาลอตเตอรี่ไว้นะอ่า วิ่งล่าง
มันก็สิวนเวียนอยู่เนี่ยเลขนี่มัน
อืม อ่า เจ็ดกับแปด
เบิ่งดู
เลข
งวดมื้อนึงนั่น มื้อนั้นมื้อนั้น
อ่า
เขียนไว้เด้บ่บ่ได้เอาขึ้นโซ่มือมือสุดท้ายว่า
เมื่อเมื่อที่มาย้ำโค้งสุดท้าย
ว่าให้ตั้งเลขไว้นี่ มื้อเลขออกให้ตั้งไว้เลยหั้นนะ
อ่า
อ่า
ให้ตั้งไว้เลยว่าล่างนี่ต้องล่างนี่ต้องมีสาม
ครับบนกันหนึ่งจักสิเอาหยังหยัง
บนต้องมีหนึ่งอ่าคือว่าล่างจังไหนต้องมีสามอยู่แล้ว
ครับ
โอ
เออ้หากว่าได้โซ่ซื่อๆมื้อนั้นเขียนไว้แล้วเด้มื้อนั้น
อืม อืม อืมบนกับสองหนึ่งล่างกับสามแปด อืม
มันต้องอยู่ในนี้เลขนะ
อืม สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด
เนาะ
ครับ สองแปด อย่าว่าตัวเก่าอีกด้วยครับเนี่ย
<laughs> ของหาง
เอา อืม มันก็เคยออกสามแปดแต่มันออกแปดสามนี่ครับรอบมันเคยมีอยู่
ครับ ครับ
อืม อืมเด่นเจ็ดธรรมชมหมวดเนี่ย สี่เจ็ด สามเจ็ดสองเจ็ด บ่มีตัววงให้ฮึกงวดที่แล้ววะอ่าเอาเขียนเขียนที่งวด
เอามือสุดท้ายเป็นหยังล่ะ
โอ้ยต้องเขียนเขียนที่งวดเห็นว่างวดที่แล้วเนี่ย
<laughs>
เอาไอ้อันนี้เด่นให้มือสุดท้ายนี่เนาะ
ครับครับ
อืม แต่ว่าสามคู่นี่หาไปเอาไว้ก่อนเลย
ครับ
<coughs> มารอบหน้าจะวงให้
แต่ว่ามันมันติดทางเดียวอันนี้คือเก่าคือกันกับสามแปด
อืม ติดหางเดียวตัวได้ล่ะ จะวงให้เพิ่นเลยกับวงเลยครับเพิ่นเพิ่นจะได้
ว่าเอาโลด
หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ว่าท่านซื้อจักบาทแต่ผมว่าสิไปซื้อมื้อนี้
อ่าเอาเพื่อลอตเตอรี่มา
เอาเนาะ
สี่เจ็ด อ่า
ตัวเดียว
โตเดียว อืม อืมชุดล่างท่านผู้ชม ครับผม ภาพเป็นนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเบาเท่าเจ้า ให้เพิ่นแคปหน้าจอเอาได้อพี่น้องได้อ อ่า เซียนสองดาวงวดที่แล้วนี่ครับ เพิ่นฟันธงให้วงให้โอ้แม่นนี่ครับเพิ่นว่าเน้นเนี่ยงวดที่แล้วนี่ เน้น หนึ่งสองสามนี่ให้เด่นเน้นหนึ่งกับสามบอก เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่มันนั่นน่ะ เห็นปะเส้นสองดาวว่าหนึ่งกับสามเมื่อให้ติด หกเจ็ดแปด เด่นนี่คือหนึ่งสองหนึ่งสองสามให้เด่นหนึ่งกับสาม ติดนี่หกเจ็ดแปดมาแท้มาแน่นอนนี่ครับเส้นสองดาวเพิ่นเขียนให้เบาเท่าอยู่มือมาหาเพิ่นคงสุดท้าย เพิ่นว่าเด่นหนึ่งสองสาม เน้นที่เน้นคักๆขึ้นหนึ่งกับสามมาแน่ เลขติดหกเจ็ดแปดมันได้เน้นเด่นหก เด่นหกกับแปดแปดกับมาสามแปดตรงๆจับคู่วงให้ตัวเดียวกับสามแปด อ่า เอางวดนี่ ล่างเอาไปก่อนครับเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่ง นะครับท่านผู้ชม อ่า วิ่งล่างเจ็ดกับแปดเด่นที่เจ็ดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปด ตัวเก่าขึ้นมาอีกนี่
เอาสามหางนี่บ่น่าพลาด
มอนาพลาด หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
อ่า
คิดว่าคิดว่านะ
เซียนเซียนซองดาวเพิ่นย้ำแล้วอืมมาแน่นอน
ครับ
<laughs>
สามหางบ่น่าพลาด
เออนะครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมผู้ใดมักก็จังไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับอืมขามาก็คือมาเป๊ะตรงเป๊ะคืองวดที่แล้วสามแปด
ครับ
นี่ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปด อืมแต่ผมมักมักมักนี่ดิสองแปด
แม่นอยู่บ่ <laughs> แต่
เออ ตาตาสี่แปดนี่บ่มักเพราะว่าสี่แปดมันออกยาก
แต่ ครับ
อืมมักสองแปด สองแปดสามเจ็ดหรือว่าสี่เจ็ดนี่ก็งามท่านผู้ชมสี่เจ็ดนี่ก็งามอืม
เลขปล่อยตามสูตรเต็ม
ครับอืม
แต่ว่าอยู่ในใจซื้อหางเดียว
หางเดียว ตัวที่วงนี่แหละ
ในงวดวันหนึ่งผมก็ซื้อ
<laughs> สามแปดเลย
ล่างหางเดียว
โอ้
บนหางเดียว
เพิ่นก็บอกอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นว่าลอตเตอรี่เอาเลยเนี่ยนะครับลอตเตอรี่นี่สามแปดเนี่ย หาไปโหลดเอาโหลดนะครับก็บอกมาหลาย
ครับ
ขนาดอันนั้นจากนครพนมเพิ่นบอกมานะครับกับหลายที่ นะครับของพี่นัทชัยภูมิกับสามแปดล่างตรงๆอืม
ครับ
เนาะครับโอ้เพิ่นให้ล่างมาสามแปดหลายเจ้า นะครับอืมสองสั่งมีของอ่าจากนครพนมของพี่นัทชัยภูมิสายปทุมเพิ่นไก่มาล่างสามแปด ของเซียนซองดาวกับสามแปดตรงกันหลายเจ้าหลายสำนักนะครับก็ออกสามแปดตรงๆล่าง
ของภาษาคมกับสามแปดด้วยกันค่ะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ตรงกันหลายค่ะ
งวดนี้บ่น่าพลาดนะงวดนี้
อ่า มามักติดเจ็ดดิครับ
เห็นบ่
อันนะครับผม
บ่เห็นบ่งวดตรงนึงหั่นนะ
อืม
เห็นบ่
อืม
ผมคำนวณออกมาแล้วมันมันต้องมันต้องออกแม่นบ่
อืม
นี่เห็นบ่ตัดเออมันดีมันมันเข้าล่างให้อยู่
อืม
เห็นบ่
อืม
เอาตัดเก้าศูนย์หนึ่งเห็นบ่ตัวประกอบฮอดฟันหนึ่งมาแล้วเห็นบ่
แมน อืม
เห็นบ่
อืม
ตัด แต่งวดนี้ก็ต้องอยู่ในนี้อีกทั้งบนทั้งล่างอีกงวดนี้
อืม อืม
คิดว่าเลขบ่บ่มีแปด
อืม เอ้า บ่มีแปด
ครับ
แต่ว่าพันพันจับให้พันมีแปด
เขาคำนวณออกมาแล้ว
อืม
คำนวณออกแล้วคือเขาตัดไป
สี่พวกพวกสี่ห้าหกนี่บ่ได้จับบ่เนี่ย
อยู่ในใจนั่นละ
<laughs> หรือจะเป็นชุดบนมั้ง
<laughs> ครับ
อ่า
นี่ว่าสุดล่างเนี่ย
อ่าเอาชุดล่าง
นี่มันบ่
บ่มีแปดพันจับแปดใส่นี่นะชุดล่างสองแปดสามแปดสี่แปดเนี่ย
เพราะว่าเขาเขาคำนวณสูตรเลขล่างออกมาปุ๊บแม่นว่า
อืม อืม
เขาคำนวณออกมามันเหลือตัวนี้เหลือสองตัวนี้
อืม อืม
มันตัดหายล่ะ
อืม ก็จะเหลือเด่นแค่เจ็ด
หายแล้ว ครับ
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสามหางนี่
สามหางนี่ อ่า
หยิบจับสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เลยเน้นเม็ดเดียวสี่เจ็ดท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
ครับ ครับ
เอาขอบคุณเซียนส่องดาว
อ่า
นะครับถือว่าเป็นเซียนตัวจริงนะครับเซียนแท้บ่เว้าหลาย
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ครับอ่าครับสวัสดีครับ
อ่า เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ให้โชคให้มาน้ำกันอีกนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณเซียนส่องดาวครับผมสวัสดีครับ
อ่า
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ